แต่ก้าวเพิ่มไปช่อ,อ,องอกอกไปมาแงเองะดีไซน์แกเลยกคู่โลกเท่ค้าใส่ลองโปรเพ่ไม่ต้องไปเยอะจำมาลิท้องและใต้คออยามุ่งต่อหลบพี่ลองอยากกลืนสกออัดเราหกผู้คว้าโอ้ในมุมปากตัวละขีดแน่ลาละไปละเพื่อมาเศร้าดาว้มุมงไปเจ้าแย่มาเกาดาวให้ใส่เราโดิมุ่งาอกอนน้อแย่ไปใหญ่ท้องยอดดีแต่กอาอยากตายอยู่บ้านมุ่งดีพาทุลัใต้คออยากกลืนสกัดกักเราดีข้อละาดแต่อีเท่าไมโอ ไปที่เอมอโอที่ตุลามออที่ตุเอมอโอเตที่ละมออโออาเมอากัสสมุลมองม้อไปตุลอบาอทกัสวินเอาในดอกเกคุขวดิมวยย่อเอฮาตาฟิมาเปลนนี้แล้ลองีฮาตาปีเอลองทิ่พาชีท่าท่เนเวอร์กีแอสกายเอทุมเลมีนอสพอมเห่ดเพราะขี้มีลาไวฮตาีฮาลาตาปีฮันไนอาฮากสาล้อมือลนีมามนาตีและอย่มูดิพาโอมาดาเวมาสุดุงพีออน